ครับผมดูชมกันแป๊บหนึ่งนะครับผมในช่วงนี้ก็มีฝนตกมาทุกวันเลยชวนชมก็จะมีเชื้อราในใบด้วย ก็ต้องเก็บใบที่มีเชื้อราติดค้างทิ้งเอาไว้เอาทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้งนะเอาทิ้งเอาทิ้ง ประมาณนั้นแหละนะ หรือว่าเราก็เอาไว้ในร่มก็แล้วกันถ้าเรามียาก็ใช้ยาในการฉีด ป้องกันเชื้อราชมเราก็ ช่วงฝนใหม่เป็นแบบนี้นะอันนี้ฝนใหม่หมายถึงว่าฝนไม่ตกนานเลยก็เลยมีเชื้อราลง ก็มาดูที่ไม่มีเชื้อราก็แล้วกันที่สมบูรณ์นะ ตัวนี้ก็อังกอร์ชั้นเดียว ต้นเอ็นสูงนะสวยนะต้นนี้สวยนะถ้าชอบไม้สูงแล้วก็เอาไปเนี่ย สวยนะผมว่าสวยนะคู่นี้สวยเลย อันนี้จะเป็นดอกซ้อนโชกุน ตัวนี้ดอกชั้นเดียว ชั้นเดียวก็สวยนะไม่ใช่ขี้เหร่นะ ไม้ต้นใหญ่ไป400ชุดนี้3ต้นนะครับผมไป400 บาท ต้นใหญ่นะสวยนะอันนี้ต้นนี้ก็400แพงไหมถ้าแพง380 บาท อังกอร์อันนี้ไม้อนาคต จะสวยนะก็380 บาทต้นนี้นะ อันนี้เพชรบรรณาผมไปรับที่สวนเพชรบรรณามานะ ก็ดอกก็จ้อมจ้อมแก้มอยู่นะเพราะว่าไม้เพชรบรรณานี่ทางสวนเขามาดูแลเอาตัวนี้ผมว่าความสวยนะ ดูมีเสน่ห์ด้วย ตัวนี้ก็ใบจะร่วงอยู่แล้วช่วงนี้หน้าฝนเพชรบรรณาใบร่วง ไม้ถัดใบนะ ตัวนี้ก็ดูโอเคนะสวยดีนะแต่ว่าถ้าเราชอบไม้สวยไม้แปลกๆก็โอเคนะไม่ใช่ว่าไม้ความสวยนะจะเป็นไม้ในสไตล์ที่ดูแปลกๆหน่อยเนี่ยเป็นทางงานมันใส่ได้เลยสองต้นนี้ ตัวนี้นี่ก็โตจะเป็นไม้สวยตัวนี้ยิงเนียนได้โอเค ตัวนี้ต้นใหญ่ ฐานใหญ่หน่อยเอาไปทำงานเป็นบอนไซได้สวย ใหญ่แล้วเต็มกระถางเลย สี่ต้นผมไป700กำไรไม่ต้องพูดถึง <laughs> ทุนไม่ต้องว่ามันไม่ต้องว่ากัน <laughs> ทุนก็ช่างมันนะเอาแค่อยู่รอดก่อนวันนี้700สี่ต้นนี้ไปเลย ตัวนี้เอา380 บาทออนกอชุดนี้เอา400 3ต้นนี้ครับผมก็ นะเผื่อได้เผื่อชอบก็แล้วกันมาประมาณนี้แหละครับผมเดี๋ยวต้องรีบทำงานก่อนมีฝนตกปล่อยๆมาครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ